ทอดเฟรนช์ฟรายให้หลานค่ะวันนี้ปีใหม่ หลานกับน้องชายน้องสะใภ้ มา แล้วก็เพื่อนสองคน มาต้อนรับปีใหม่กันวันนี้วันแรกของปีหกสี่ ก็เลย กินกัน ปีใหม่ หลานชอบเฟรนช์ฟราย เด็กสมัยใหม่เนาะ ธรรมดา ที่จริงก็เป็นมันฝรั่งนั่นแหละส่วนเราชอบต้มซุปมันฝรั่ง เขาก็ชอบในรูปแบบนี้เนาะ นี่แหละค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนนะคะ ใครที่แวะเข้ามาดูช่องของบ้านทอตะวันนะคะ ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แค่กดติดตามก็ขอบคุณแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆด้วยใจจริงๆนะคะ เพราะว่าที่นี่เราจะเอาเรื่องราวต่างๆมาลง มีโอกาสไปเจอเรื่องอะไรก็จะลงไปกราบครูบาอาจารย์ ก็จะลงการสนทนาธรรมให้เห็นกับองค์ท่านจริงๆจากปากองค์ท่าน จากน้ำเสียงขององค์ท่านก็จะเอามาลงไว้ที่นี่ ขอให้เพื่อนๆ ที่เข้ามาแวะดูนะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยขอบคุณยิ่งค่ะ